นี่ มาดูห้องน้ำกันไหม นี่ด้านหน้าห้องน้ำเก็บกวาดไปแล้วเมื่อกี้ นี่คือห้องน้ำ เราไปดูกัน นี่ก็เป็นดินมัน ตรงนี้มันทรุดใช่ไหมล่ะ แล้วก็น้ำมันขังเว้ย เราก็ต้องมีตรงนี้เดินขึ้นมาตรงนี้เข้าห้องน้ำได้ แต่มันติดตรงนี้ต้องทุบซะแล้วมั้ง นี่ห้องน้ำเข้างี้เลย เข้าไป ฮึบ พื้นมันก็จะเรียบๆ แล้ว แต่ก็ติดกระเบื้องได้ นี่ผนัง นี่โถไงโถ นี่โถ อันนี้เป็นบ่อราดน้ำ อันนี้เป็นท่อน้ำทิ้งตอนอาบน้ำ นี่โถน้ำอยู่นี่ เห็นไหม ดูดีไหม เห็นไหม ดูดีมากเลยนะ นี่ขุดไว้สองหลุมแล้วนะ นี่ท่อมันจะออกตรงนี้ เนี่ย สองอันนี้ นี่เขาปักหลักไว้ด้วยแหละ น้ำมันท่วม เหมือนบ่อน้ำมันอยู่ตรงนู้น เนี่ยท่วมถึงนี่เลย เนี่ยเขาก็กันมันไว้ตรงนู้นน่ะ นี่เห็นไหม เท่สวยมากเลย เห็นปะล่ะ ดูดิ อันแน่ใช้ได้แล้วนะ อันนี้ปูนกับทราย นี่ทรายอยู่นี่ นี่อิฐบล็อกที่เหลืออยู่นะตอนเนี้ย เนี่ยปูนหมดนี่เลย ร่องๆ เนี่ยบดเอาอะไรมาอุดไว้แล้ว เราก็จะเทปูนได้ นี่ข้างหลังทำไม่เสร็จ ว่าจะทำต่อก็ไม่ได้ทำ คงเป็นไอ้เรื่องนี้ด้วยมั้ง แล้วก็ไก่ก็ก๊อกกับพวกกระดึบ แล้วก็ก๊อก นี่มีเต็นท์บังฝนให้มันตรงนี้ด้วย มันจะมาอยู่ตรงนี้เวลาฝนตกอ่ะ ตรงเนี้ย ตรงอื่นก็ปิดให้มันแล้ว แล้วไอ้ที่ว่าทรุดข้างหลังอ่ะ ก็ดาม เห็นเสาเหล็กนะมา ข้างเสานั้นเนี่ยมีเสาเหล็ก ลามไปใช้ได้มาก ใช้ดีมากเลย แล้วตรงนั้นก็แตกก็อุดแล้วด้วย ตรงนู้นที่แตกตรงนู้นอ่ะ เห็นแล้ว เนี่ยเห็นปะ ตอนแรกมันรกมากเลย นี่ก็ค่อยๆ เก็บมัน นี่บดนอนตรงนี้อ่ะ มีพัดลมเป่าหัวตรงนี้ตัวหนึ่งด้วยแหละ วางบนเตียงเลย นู่นลำโพงอยู่นู่น อันนี้แหละ ลงคลิปได้